กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งก็จะนำเรื่องราวภายในคัมภีร์ไบเบิลมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยความเดิมจากตอนที่แล้วพระเจ้าก็พูดกับโมเสสว่าจะต้องทำให้พวกเขาบริสุทธิ์เพื่อเป็นปุโรหิตรับใช้เราพวกเขาก็หมายถึงอาโรนและลูกของเขาครับโดยก็จะมีพิธีการแต่งตั้งให้เอาวัวหนุ่มหนึ่งตัวกับแกะตัวผู้สองตัวที่ไม่มีตำหนิแล้วก็ขนมปังและน้ำมันเจิมให้ถวายขนมปังพร้อมกับแกะและวัวแล้วก็ให้อาโรนและลูกของเขาแต่งตัวในชุดปุโรหิตซึ่งพวกเขาจะเป็นปุโรหิตตลอดไปเสร็จแล้วก็เอาน้ำมันเจิมเทราดบนหัวของเขานี่เป็นพิธีการเจิมครับแล้วก็ให้ฆ่าวัวและฆ่าแกะเพื่อเผาและถวายเป็นเครื่องบูชาพระเจ้าแล้วลูกหลานของอาโรนก็จะสืบทอดตำแหน่งจากเขาก็คือตำแหน่งปุโรหิตรับใช้พระเจ้าซึ่งพวกเขาก็จะต้องใช้เครื่องแต่งกายที่บริสุทธิ์แล้วพระเจ้าก็พูดว่าจะมาหาชาวอิสราเอลที่นั่นซึ่งจะเป็นที่บริสุทธิ์แล้วก็จะอยู่กับเขาตลอดไปนี่เป็นเรื่องราวใน EP ที่แล้วนะครับส่วนใน EP นี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปขอกราบเรียนเชิญทุกท่านเข้ามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันขอเชิญรับชมรับฟังได้ณบัดนี้ครับ อพยพบทที่ 30
ให้เจ้าทำแท่นบูชาสำหรับเผาเครื่องหอมด้วยไม้อะคาเซียเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกว้าง1 ศอกยาว1 ศอกและให้สูงขึ้นมา2 ศอกและทำรูปเขาสัตว์ให้เป็นเนื้อเดียวกับตัวแท่นให้หุ้มแท่นด้วยทองคำบริสุทธิ์ทั้งด้านบนและด้านข้างทั้งสี่ด้านรวมทั้งส่วนที่เป็นรูปเขาสัตว์และให้เอาทองคำมาทำเป็นคิ้วด้านบนประดับรอบแท่นให้ทำห่วงทองคำติดไว้ที่ใต้คิ้วทั้งสองด้านติดไว้ด้านละสองห่วงตรงข้ามกันเพื่อใช้สำหรับสอดไม้คานหามแท่นให้ทำไม้คานด้วยไม้อะคาเซียและหุ้มด้วยทองคำและให้ตั้งแท่นไว้ข้างหน้าม่านที่อยู่ใกล้ๆหีบสัญญาให้แท่นนั้นอยู่ข้างหน้าหีบสัญญาและฝาหีบซึ่งเป็นที่ที่เราจะมาหาเจ้า ทุกเช้าตอนที่อาโรนเข้ามาตรวจดูความเรียบร้อยของตะเกียงให้เขาเผาเครื่องหอมบนแท่นนั้น และเมื่ออาโรนมาจุดตะเกียงตอนพลบค่ำเขาต้องเผาเครื่องหอมด้วยนี่เป็นเครื่องหอมที่ถวายพระยะโฮวาเป็นประจำไปตลอดทุกยุคทุกสมัยอย่าถวายเครื่องหอมที่ไม่ได้เป็นไปตามข้อกำหนดหรือถวายเครื่องบูชาเผา หรือเครื่องบูชาที่ทำจากเมล็ดข้าวบนแท่นนี้และอย่าเทเครื่องบูชาดื่มบนแท่นนี้ให้อาโรนเอาเลือดของสัตว์ที่ใช้เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปไปแต้มส่วนที่เป็นรูปเขาสัตว์บนแท่นเพื่อชำระแท่นให้บริสุทธิ์ให้อาโรนทำอย่างนี้ปีละหนึ่งครั้งเพื่อชำระแท่นและทำอย่างนี้ไปตลอดทุกยุคทุกสมัยนี่เป็นสิ่งบริสุทธิ์ยิ่งสำหรับพระยะโฮวา
พระยะโฮวาพูดกับโมเสสว่า
เมื่อไรก็ตามที่เจ้าสำรวจสำมโนประชากรและนับจำนวนลูกหลานของอิสราเอลให้แต่ละคนเอาค่าไถ่สำหรับไถ่ชีวิตของตัวเองมาถวายพระยะโฮวาเมื่อมีการนับจำนวนคน จะได้ไม่เกิดภัยพิบัติกับพวกเขาเมื่อพวกเขามาขึ้นทะเบียนทุกคนที่มาขึ้นทะเบียนจะต้องถวายเงินหนักครึ่งเชเคลตามเชเคลมาตรฐานของสถานบริสุทธิ์โดย20 เกราเท่ากับ1เชเคลเงินที่จะต้องถวายให้พระยะโฮวาคือครึ่งเชเคลทุกคนที่มาขึ้นทะเบียนซึ่งมีอายุ20 ปีขึ้นไปจะต้องเอาเงินมาถวายพระยะโฮวาเมื่อเอาเงินมาถวายพระยะโฮวาเพื่อไถ่ชีวิตตัวเองคนรวยอย่าถวายมากกว่าครึ่งเชเคลและคนจนก็อย่าถวายน้อยกว่านี้และให้เจ้าเอาเงินที่ชาวอิสราเอลถวายเป็นค่าไถ่นั้นไปใช้ดูแลเต็นท์เข้าเฝ้า เพื่อพระยะโฮวาจะระลึกถึงชาวอิสราเอลที่พวกเขาไถ่ชีวิตตัวเอง
พระยะโฮวาพูดกับโมเสสอีกว่า
ทำอ่างใบหนึ่งไว้สำหรับชำระล้าง ตัวอ่างและขาตั้งให้ทำด้วยทองแดง และตั้งไว้ระหว่างเต็นท์เข้าเฝ้ากับแท่นบูชา แล้วให้เอาน้ำใส่อ่างไว้ อาโรนกับลูกชายจะต้องล้างมือและเท้าที่นี่ เมื่อพวกเขาจะเข้าไปในเต็นท์เข้าเฝ้า หรือไปที่แท่นบูชาเพื่อทำหน้าที่ถวายเครื่องบูชา เมื่อทำหน้าที่ถวายเครื่องบูชาให้พระยะโฮวา ด้วยการเผา พวกเขาต้องใช้น้ำนี้ชำระล้างเพื่อจะไม่ตาย พวกเขาต้องล้างมือและเท้าเพื่อจะไม่ตาย นี่จะเป็นข้อกำหนดสำหรับอาโรนและลูกหลานของเขาไปตลอดทุกยุคทุกสมัย
พระยะโฮวาพูดกับโมเสสต่อไปอีกว่า
ให้เอาสิ่งที่มีกลิ่นหอมอย่างดีที่สุดต่อไปนี้มา คือยางมดยอบ500 เชเคลอบเชยหอมครึ่งหนึ่งของยางมดยอบคือ250 เชเคลว่านน้ำชนิดหอม250 เชเคลแคสเซีย500 เชเคลตามเชเคลมาตรฐานของสถานบริสุทธิ์และน้ำมันมะกอก1 หิน แล้วเอามาทำเป็นน้ำมันเจิมอันบริสุทธิ์โดยเอามาปรุงอย่างช่างผู้ชำนาญนี่เป็นน้ำมันเจิมอันบริสุทธิ์ให้เอาน้ำมันนี้เจิมเต็นท์เข้าเฝ้ากับหีบสัญญาโต๊ะกับสิ่งของทุกอย่างที่ใช้กับโต๊ะเชิงตะเกียงกับสิ่งของทุกอย่างที่ใช้กับเชิงตะเกียงและแท่นบูชาสำหรับเผาเครื่องหอมรวมทั้งแท่นบูชาสำหรับเครื่องบูชาเผากับสิ่งของทุกอย่างที่ใช้กับแท่นบูชา และอ่างกับขาตั้งอ่างให้แยกสิ่งเหล่านี้ไว้ต่างหากให้เป็นสิ่งบริสุทธิ์ยิ่งคนที่แตะต้องสิ่งเหล่านี้ต้องเป็นคนบริสุทธิ์ให้เจิมอาโรนกับลูกชายและแยกพวกเขาไว้ให้บริสุทธิ์สำหรับการทำหน้าที่ปุโรหิตรับใช้เรา ให้เจ้าบอกชาวอิสราเอลว่านี่จะเป็นน้ำมันเจิมอันบริสุทธิ์สำหรับเราไปตลอดทุกยุคทุกสมัยอย่าให้ใครเอาไปทาตัวและอย่าทำน้ำมันอะไรก็ตามที่มีส่วนผสมเหมือนกับน้ำมันนี้นี่เป็นสิ่งบริสุทธิ์และต้องเป็นสิ่งบริสุทธิ์สำหรับพวกเจ้าต่อไป ใครที่ทำน้ำมันหอมตามแบบนี้หรือใช้น้ำมันนี้เจิมคนที่ไม่มีสิทธิ์ต้องถูกประหารชีวิต
แและพระยะโฮวาพูดกับโมเสสว่า
ให้เอาสิ่งที่มีกลิ่นหอมต่อไปนี้มา อย่างละเท่าเท่ากันคือ ยางไม้สตัดที โอนิคา มหาหิงหอม และกำยานบริสุทธิ์มาทำเป็นเครื่องหอม เป็นส่วนผสมที่มีกลิ่นหอมหวาน ซึ่งปรุงอย่างช่างผู้ชำนาญ และผสมเกลือด้วย เป็นเครื่องหอมอันบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ ให้เอาส่วนหนึ่งมาตำให้ละเอียด แล้ววางบางส่วนไว้หน้าหีบสัญญาในเต็นท์เข้าเฝ้า ที่ซึ่งเราจะมาหาเจ้า นี่เป็นสิ่งบริสุทธิ์ยิ่งสำหรับพวกเจ้า อย่าทำเครื่องหอมตามส่วนผสมนี้ไว้ใช้เอง เจ้าต้องถือว่าเครื่องหอมนี้เป็นสิ่งบริสุทธิ์สำหรับพระยะโฮวา ใครก็ตามที่ทำเครื่องหอมตามแบบนี้ไว้สูดดมเองต้องถูกประหารชีวิต
พระเจ้าก็ให้โมเสสทำแท่นบูชาอีก ซึ่งแท่นบูชานี้สำหรับเผาเครื่องหอมก็จะมีหลายแท่นนะครับ ซึ่งใช้ประโยชน์แตกต่างกัน แท่นบูชาแท่นนี้ก็จะใช้สำหรับเผาเครื่องหอมบูชาพระเจ้า โดยหุ้มด้วยทองคำบริสุทธิ์ ทุกเช้าที่อาโรนเข้ามาตรวจดูความเรียบร้อยของตะเกียง ให้เผาเครื่องหอมบนแท่นนั้น และเมื่อจุดตะเกียงตอนพลบค่ำเขาก็ต้องเผาเครื่องหอมด้วย นี่เป็นเครื่องหอมถวายพระยะโฮวา เป็นประจำไปตลอดทุกยุคทุกสมัย ให้อาโรนเอาเลือดของสัตว์ที่ใช้เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปไปแต้มส่วนที่เป็นรูปเขาสัตว์ บนแท่นเพื่อชำระแท่นให้บริสุทธิ์ และก็ให้อาโรนทำอย่างนี้ปีละหนึ่งครั้ง เพื่อชำระแท่นและทำอย่างนี้ไปตลอดทุกยุคทุกสมัย นี่เป็นสิ่งบริสุทธิ์ยิ่งสำหรับพระยะโฮวา แล้วเมื่อมีการสำรวจสำมะโนประชากรนับจำนวนลูกหลานของชาวอิสราเอล ก็ให้แต่ละคนเอาค่าไถ่สำหรับไถ่ชีวิตตัวเองมาถวายพระยะโฮวา จะได้ไม่เกิดภัยพิบัติกับพวกเขา เงินที่ชาวอิสราเอลเอามาถวายพระยะโฮวา ก็จะใช้เป็นเงินที่ใช้สำหรับดูแลเต็นท์เข้าเฝ้า แล้วให้ทำน้ำมันเจิมบริสุทธิ์จากวัตถุดิบที่ประกอบไปด้วยยางมดยอบ อบเชยหอม ว่านน้ำชนิดหอม แคสเซีย และน้ำมันมะกอก โดยให้ปรุงอย่างช่างผู้ชำนาญการ ซึ่งคนที่จะแตะต้องสิ่งเหล่านี้ได้ต้องเป็นคนบริสุทธิ์เท่านั้น ให้เจิมอาโรนกับลูกชายและแยกพวกเขาไว้ให้บริสุทธิ์สำหรับการทำหน้าที่ปุโรหิตรับใช้พระเจ้า สำหรับน้ำมันเจิมบริสุทธิ์นี้ ห้ามให้ใครเอาไปใช้ทาตัว และอย่าทำน้ำอะไรก็ตามที่ใช้เครื่องปรุงเหมือนกับน้ำเจิมบริสุทธิ์นี้ หรือใช้น้ำมันนี้ไปเจิมคนที่ไม่มีสิทธิ์ ซึ่งถ้าทำอย่างนั้นโทษก็คือจะต้องถูกประหารชีวิต นี่คือบทสรุปของ EP นี้นะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอพระเจ้าโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆ EP นี้ต้องลากันแล้ว ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ แล้วก็ให้อาโรนและลูกของเขาแต่งตัวในชุดปุโรหิตซึ่งพวกเขาจะเป็นปุโรหิตตลอดไป และให้เอาทองคำมาทำเป็นคิ้ว ด้านบนประดับรอบ ด้านบนประดับรอบแท่น ให้ทำห่วงทองคำติดไว้ และให้ตั้งแท่นไว้ข้างหน้าม่าน และให้ตั้งแท่นไว้ข้างหน้าม่านที่อยู่ใกล้ๆทึบ โอ้ย ใกล้ๆหีบสัญญา ไม่ใช่ทึบสัญญา อ่านยังไงวะ ให้แท่นนั้นอยู่ข้างหน้าหีบสัญญาและฝาหีบ โอ้ย อย่าถวายเครื่องหอมที่ไม่ได้เป็นไปตามข้อกำหนด หรือถวายเครื่องบูชาเผา หรือเครื่องบูชาที่ทำจากเมล็ดข้าวบนแท่นนี้ เงินที่จะต้องถวายให้พระยะโฮวาคือครึ่งเชเคล ทุกคนที่มาซื้อทะเบียน ซื้อ ขึ้น ทุกคนที่มาขึ้นทะเบียน คนรวยอย่าถวายมากกว่าครึ่งเซ คนรวยอย่าถวายมากกว่าครึ่ง คนรวยอย่าถวายมากกว่าครึ่ง ครึ่ง ครึ่ง โอ้ย ครึ่ง เมื่อพวกเขาจะเข้าไปในเต็นท์เข้าเฝ้า หรือไปที่แท่นบูชาเพื่อทำหน้าที่ถวายเครื่องบูชาให้พระยะโอวา ยะโฮ ไม่ใช่ยะโอ เพื่อทำหน้าที่ถวายเครื่องบูชาให้พระยะโฮวา ด้วยการเผาพวก พระยะโฮวาพูดกับโมเสสต่อไปอีกว่า โอ้ย ไม่เพราะ ตามเชเคลมาตรฐานของสถานบริสุทธิ์ โดยเอามาปรุงอย่างช่างผู้ชำนาญ นี่เป็นน้ำมันเจิมอันบริสุทธิ์ ให้เอาน้ำมันเจิมนี้ โอ้ย ให้เอาน้ำมันนี้เจิมเต็นท์เข้าเฝ้ากับหีบสัญญา โต๊ะกับสิ่งของทุกอย่างที่ใช้กับโต๊ะ และอ่างกับขาตั้งอ่าง ให้แยกสิ่งเหล่านี้ไว้ต่างหาก โอ้ย เหล่านี้ เหล่านี้ไม่ใช่เรานี้ และก็ให้อาโรนทำอย่างนี้ปีละหนึ่งครั้ง เพื่อชำระแท่น และทำอย่างนี้ไปตลอดทุกยุคทุก และทำอย่างนี้ไปตลอดทุกยุคทุกสมัย